ดีค่ะ พบพ้อกับช่องเม้งแดงชาแนลนะคะ มื้อนี้หาอยากหากินค่ะ มาไต่เห็ดคือเก่าค่ะพี่น้อง ค่ะ มาลุ้นนำกันเลยค่ะว่าบ่าวเม้งกับหนูแดงจะหมานบ่เนาะค่ะ มาค่ะ
มาครับ พ้อแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ สุขุสุคน พ้อแล้วครับ
หาอยากหากินยาม
หาอยากหากินยามค่ำคืนครับ ดอกแรกแหกหมานครับ
งามๆ เลยค่ะ
ไป มาครับ
ขาใหญ่ๆ เด้อจ้ะ
ขาใหญ่ครับ
เอ้ย เบิ่งขา
สวยๆ ครับ อ้าว ลงตา
ตาจ้ะ
มาอีกดอกครับ
จุ่ม
อ้าว เก็บเลยครับ ดอกจุ่มสวยๆ ครับ
งามๆ เลยจ้ะ
ไป ไปต่อครับพี่น้อง
จ้า
มาครับ เก็บกันต่อครับ สามดอกครับ เก็บเลยครับ กินได้บ่ล่ะ
ขาบ่พอ เอาตัวนี้เกลือแต่ขาเขี่ยไปทางไหนเนาะ
เอา ตุ้มหน่อยๆ ตอนปิดนั่น
เดี๋ยวไป
เนี่ย อยู่บ่องที่เอาออกมาเมื่อกี้นะ นี่ตัดขามัน
บ่ บ่ได้ตัด
เออ ปิดเลยนะ เอาครับ ลงตาครับ ครับ กำลังขึ้นครับ ตุ้มสวยๆ ครับ ไป เอาครับ ตุ้มสวยๆ ครับ ไป มาครับ เก็บกันต่อครับ ดอกสวยๆ ครับ ไป มาครับ
ป๊าด พี่น้อง
ดอกใหญ่ๆ ครับ
เบิ่งเด้อจ้า ดอก
ใหญ่ๆ งามๆ ครับ จัมโบ้ครับตัวนี้ ดอกจัมโบ้ ดอกใหญ่ๆ ครับ
ส่ำจานเลยจ้ะ เบิ่งแน่นี่
เอาหงาย หงายขาเบิ่ง โอ้ เอาลงตาเลยครับ มาครับพี่น้อง เก็บอีกครับ
ฮอยเหยียบเลยจ้ะ นี่แตก
ให้เขาเหยียบไว้ครับ แตกครึ่งครับ แตกครึ่ง ได้คือเก่าครับ
โอ้ โอ้ แม่ของหู
เก็บคือเก่า
สองดอกจ้ะ
ลงตาเลย เอาแบบใหม่ของเพิ่งหน่อย ฮอยเหยียบไหมครับ
ฮอยเหยียบ
ดอกบางไงครับ แต่เสียดาย เอาปิดไว้ ปิดไว้ เสียดายของ มา จุ่มๆ ครับ ป๊าด พี่น้อง
อยู่คู่กันเลย
สองดอกคู่ครับ
วิ
ขาดบ่
บ่
ติดกันเน็ตแปด
พี่กับน้องเพิ่น
สวยครับ ดอกใหญ่ๆ ครับ งามๆ ครับ เอาลงตาเลยครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง
เฮ้ยพี่น้องเบิ่งจ้ะ
ดอกใหญ่ๆครับ
เบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่
โอ้
ส่ำกระจานเขาเลยเด้อจ้ะ
ใหญ่ครับ
หมดอันนี้ลิ้น
หมดลิ้นกัด <laughs> เอาเก็บเก็บ
มึง เก็บ ส่ำฝ่ามือเลยอะ
หมดลิ้นกัดล่ะ
ให้ราคา
งัดเลยบ่ งัดเลยเป็นหยัง
งัดยังก็ยังมาหาขาบ่
หาขาบ่พอ ขาใหญ่บ่ โอ้ เสียนักเกาะ <laughs> สวยๆครับ
เดี๋ยวตัดขาก่อน นี่
ใหญ่ครับ
โซ
จัมโบ้ จัมโบ้ครับ
ใหญ่แฮงเด้อจ้ะนี่ อุ้ย เบิ่งขา
ไป ลงตาเฮา
ไป
มาครับ เก็บเองเลยครับ ดอกนี้ ดอกงามครับ ไป มาครับ อีกตูมหนึ่งครับ สวยๆครับ นี่ครับ ลงตาเลยครับ ไปพี่น้อง ไปต่อครับ มาครับ ตูมใหญ่ๆครับ สวยๆครับ เอาเก็บลงตาเลย ไป คือเก่าครับพี่น้อง เห็ดไข่คือเก่าครับ ดอกสวยๆครับ
ช่วงนี้ก็สิหาแต่เห็ดไข่ล่ะค่ะพี่น้องจ้า
โอ้ย ฮอยเหยียบบ่
ฮอยเหยียบ ว่ามีแต่เห็ดไข่ออกค่ะ
หักหมดครับ หลังคาหัวครับตัวนี้
ช่วงนี้มีแต่เห็ดไข่ค่ะเห็ดไข่กำลังออก
โอเคครับ ลงตาเลยครับ มาครับ อีกดอกครับ ก็สิออกห่างๆแน่ครับช่วงนี้ ฝนตกใหม่ มันอยาก อากาศอยากเย็นๆแน่ครับ บ่ค่อยออก เอาลงตาเฮาครับ เก็บอีกครับ
อีกดอกหนึ่งจ้า ช่วงนี้แถวบ้านก็สิมีแต่เห็ดไข่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่เห็ดไข่ขาวเด้อค่ะ เห็ดอื่นก็บ่ค่อยเห็นออกค่ะ ส่วนมากสิออกแต่เห็ดไข่ค่ะ ดอกงามๆค่ะ
ว่างๆก็น่าสิได้ไปหาหยังกลางเว็นครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานอยู่ครับ หากลางคืนไปก่อนครับ ไปพี่น้อง ไปต่อครับพี่น้อง เอาครับ จุ่มงามๆครับ เก็บเลย
เดี๋ยว เอาจากห้องเขาออกก่อน
<laughs> สวยครับ รูพุนเลยครับ ได้คือเก่าครับพี่น้อง ไปลงตาเอา มาครับ
จุ่มงามๆจ้ะ
ขาพุนหมดแล้วครับ
ขาพุน
กระบุงคือกิน
จ้า
ใส่ได้อยู่ครับ ไป มาครับ ตุ้มน้อยๆครับ เอาคือเก่าครับพี่น้อง เอาครับ ดอกงามๆครับ
นอนแรงๆเลย
ต้นมันเอ็นครับ <laughs> แต่ดอกใหญ่อยู่ครับ เอา งามสวยๆครับ จ้ะ ใส่ได้อยู่ โอเคครับ ลงตาเลยครับ เอาครับ อีกจุ่มหนึ่งครับ สวยครับ ไป ลงตาเลย ครับ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ครับ
หมานอยู่เด้อค่ะนี่
พอได้ป่นอยู่ครับ
หมานอยู่ค่ะ พอได้ป่นเนาะค่ะ
ครับ เห็ดบ่ค่อยมีครับมื้อนี้ คนเคลียร์หลายครับ
คนเคลียร์โพดเนาะค่ะ
บ่ได้ปีนพ้อก็ได้แล้วครับ ค่ะ เป็นมุนๆ อยู่ครับใบไม้ เอา ลาพี่ลาน้อง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเข้าไปรับชมคลิปเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้าไปรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ไป นอนเฮา กลับบ้านนอน
เมือบ้าน